สวัสดีครับ พบกับรายการคุยข้าง Site อีกครั้งหนึ่งครับ ผมนายช่างร้ายเหลือ วันนี้นะครับ เนื้อหาที่ผมจะมาคุยมีแขกพิเศษ very very วี ไอ พี นะครับ ซึ่งก็คือทางพี่พิชญะจันทรานุวัฒน์สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พิชยะเนี่ยนะครับ ถ้าถามถึงในแง่ของความเป็นมือหนึ่งละกัน ถ้าไม่เรียกว่ามือหนึ่งก็ไม่น่าจะเกินสามเกี่ยวกับเรื่องระบบ การสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้จริงไหมครับหรือระบบป้องกันอัคคีภัยในประเทศไทยพี่พิชยะ
<laughs> ครับ ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งฮะในใน
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ในสายตาของผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะมาคุยกัน
อ่า
นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบป้องกันอัคคีภัยภายในอาคารแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่พิชยะแนะนำตัวเองนิดนึงครับพี่
ครับ ได้ครับ
ทำงานที่ไหนเป็นอะไรยังไงตำแหน่งอะไรบ้างครับพี่
โอเค ครับครับก็เป็นวิศวกรที่ปรึกษา
ครับ
นะครับก็อยู่บริษัท Fusion Consultant
อ่าครับ
นะครับก็ทำที่ปรึกษางานที่ปรึกษามาสามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่จบมาก็อยู่ที่ปรึกษาตลอดเลยนะ
อื ม
ก็ แล้วก็งานทาง สาธารณะก็เป็นที่ เอ่อเป็นกรรมการสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาเครื่องกลและไฟฟ้าไทยปัจจุบันนะ
ครับครับผม
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นกรรมการสภาวิศวกรหรือกรรมการของ
แต่พี่เคยพี่เคยมีพี่เคยพี่เคยมีตำแหน่งที่สภาวิศวกรใช่ไหมครับ
บริษัทด้วยไทย อ่าเป็นกรรมการสภามาสองสมัยใช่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 ตอนช่วงนี้เป็นช่วงเบรก
สองสมัยหกปี ใช่ไหมครับ ช่วงเบรกใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ก็มาทำงาน <coughs> ส่วนตัวได้มากขึ้นหน่อย
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นตอนพี่อยู่ที่สภาวิศวกรพี่มีพี่พี่นอกจากเป็นกรรมการแล้วพี่มีตำแหน่งเป็นเหรัญญิกใช่ไหมครับ
เป็นเหรัญญิกที่สภาวิศวกรด้วยใช่ใช่
เป็นเหรัญญิกสภาโอเคครับ แสดงว่าพี่ก็ในวงการวิศวกรรมบ้านเราผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่หรอกครับนะครับโอเคเออผมเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าพี่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
อ๋อ
มันมีอยู่เมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วใช่ไหมครับที่ผมกับพี่เนี่ยเราเราได้มีเดินไปเวียงป่าเป้า
ครับ กิจกรรมอือฮึ
จากกรุงเทพไปเวียงป่าเป้า
อ๋อ ครับครับ
พี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยมันเริ่มต้นยังไงระยะทางเท่าไหร่นะเออจุด
อ๋อ ครับครับก็จริงๆมันก็ ผมก็ชอบเดินไกลๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคู่หูนะที่เดิน
ครับ อื ม
แล้วก็ <coughs> สุดท้ายก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับผมอืม
นะครับเหตุการณ์เพลิงไหม้ ที่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับเด็กเสียชีวิต
ครับ
สิบเจ็ดราย
สิบสิบเจ็ดลายใช่ไหม
สิบเจ็ดรายบ้านสองชั้น
เป็นแค่บ้านสองชั้นแต่เด็กเสียสิบเจ็ดลาย
ใช่ใช่เป็นบ้านที่ทำเป็นหอพักนะดัดแปลงมาเป็นหอพักครับพูดง่ายๆนะครับก็
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเออ เวลา เหตุการณ์เพลิงไหม้ใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางประชาชนหรือสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็อยากจะรู้เหตุ เหตุ ที่เกิดแล้วก็ประเด็นปัญหาต่างๆเราก็เลยคิดว่าเออใช้โอกาสเนี้ย ประชาสัมพันธ์งานป้องกันอัคคีภัยนะครับสำหรับบ้านเรือนเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะ ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วไฟไหม้เนี่ย ที่คนตายกันจำนวนมากๆในโลกใบนี้ส่วนใหญ่ตายในบ้านตัวเองตายในหอพักตาย
ฮะ อ่าตายในที่พักอาศัย
นั้น ที่พักอาศัย
ครับผม
ที่ตัวเองอยู่นั่นแหละเพราะนั้นสถานที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นบ้านของพวกเรากันเอง
อืม
ก็เลยคิดว่าเออใช้ใช้เคสเนี่ยที่เขาสูญเสียไปแล้วก็มาเป็นบทเรียนก็เลยถือโอกาส
ครับ อื ม
ตั้งโปรแกรมขึ้นมา
ฮะ
ก็โครงการบ้านเพียงป่าเป้าปลอดภัยจากอัคคีภัยนะครับก็เลย
อืม
มีกิมมิคนิดนึงก็คือเดิน
เดินเลยใช่ไหมครับพี่
เดินเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลครับคุณหนุ่ม
ผมผมผมนึกถึงภาพอะพอเกิดภาพข่าวขึ้นมาเนี่ยแล้วพี่บอกผมผมผมบอกตรงผมไม่ได้ตามตามข่าวละเอียด
ครับครับ
ใช่ไหมครับแต่พอเนี่ยพอพี่บอกสิบเจ็ดคนเนี่ยคงคนในครอบครัวพ่อแม่คงหัวใจสลายเลยนะครับพี่นะ
ครับ ใช่ โอ้ ใช่เป็นเด็กเด็กน้อยอะเด็กน้อยครอบครัวใช่เด็กผู้หญิง
ใช่ไหมครับเออเด็กกำลังมีอนาคตใช่ไหมครับใครใครจะไปคิดว่าหอพักหอเรียน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับแล้วเป็นแค่สองชั้นแค่สองชั้นใช่ไหมครับ
ใช่แค่สองชั้นเอง ใช่ มันมีอะไร study ข้างในเยอะแยะไปหมดเลย
เหรอฮะอืม
เราก็ไปเจาะลึกดูแล้วก็โอ้โหมันมีอะไรที่น่าน่าสนใจว่า น่าเรียนรู้เป็นบทเรียนแล้วก็นำมาเผยแพร่น่าจะมีประโยชน์ นะแล้วก็
อืม
ก็พยายามที่จะ รวบรัดทำให้มันกระชับ
อื
นะเพื่อให้เกิด
ม
การเรียนรู้เพราะมันเป็นเป็นภัยของชาวบ้านมันไม่ใช่เรื่องของวิศวกรอะไรมันเป็นเรื่องของบ้านแล้วทุกคนต้องนอนบ้านอยู่แล้ว
ครับ ฮะ อ่า
นะมันก็เลยต้องใช้ ใช้วิธีที่สื่อสารง่ายๆนะครับซึ่งเราก็ ใช้วิธีการ เตรียมข้อมูลแล้วก็ไปรณรงค์นะข้อมูลเราจริงๆง่ายๆนิดเดียวมีสามเรื่องตกผลึกมาก็มีสามเรื่องก็หนึ่งก็คือสามต่อเต่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งก็คือเตรียมตัว
เต็มตัว
คุณก็ต้องตรวจตรวจตราอันนี้เป็นเรื่องปกติพวกส่วนใหญ่เรารู้เรื่องอยู่แล้วนะครับตรวจก่อนเข้านอนดึงปลั๊ก
อ่าอ่า ใช่ครับ อ่า
ไฟดับปิดแก๊สปิดแก๊สคนนี้เรารู้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันไม่พอไง
ให้ตระหนักมากขึ้นไปอีก
ใช่ใช่
อ่า
ใช่เพราะนั้นเนี่ย เมื่อตรวจเนี่ยมันแน่นอนพลาดเราก็เคยพลาดนะลืมปิดเตาแก๊สบ้างลืมปิดสวิตช์ไฟบ้าง
<laughs> ผมผมว่าทุกบ้านฮะตั้งไฟเตาแก๊สเนี่ยลืมแล้วหม้อหม้อไปหม้อไหม้ละลายติดตาใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
เคยหมดแหละ เหมือนหมดแหละหม้อไหม้ดำทุกบ้านเนี่ยผมก็เคยกับ ทุกคนเคยหมดเพราะนั้นเนี่ยเราลดความเสี่ยงไม่หมดหรอกตรวจอ่ะ
อ่า
นะตรวจก็ได้ระดับหนึ่ง
โอเค ครับ
สองมันก็ต้องมีการเตือนก็คือเราคิดว่าต้องมีอุปกรณ์อันนี้คือหัวใจหลักที่เราไปเดินก็คือต้องมีอุปกรณ์ตรวจจับควัน
ครับ
หรืออุปกรณ์เตือนควันไฟนะครับซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เอ๊ะมีขายด้วยเหรอเราก็บอกเอ๊ะมันเราก็พยายามซื้อมาใช้ ตัวมันก็ไม่กี่ร้อยบาท เราก็มองว่าไม่ยากหรอก
เป็นเป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้คือมันเป็นอุปกรณ์
smoke alarm เตือนตรวจเวลาควันไฟมามันก็จะเตือนร้องปลุกให้เราตื่น
เป็นสโมก เอาเพื่อ เมื่อเมื่อเมื่อเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้มักจะมีควันมาก่อนอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ตรวจจับควันพอเพื่อมีควันมาปั๊บ
ใช่ ใช่มีควันก่อนใช่ ใช่ ใช่ นิดเดียวเอง
นิดเดียวโอเคครับ
ไม่เยอะหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตื่นมาเราก็หนีไฟได้ หนีหนีออกจากอาคารได้จากบ้านได้
ครับผม
ไอ้ตรงนี้ส่วนใหญ่ประชาชนไม่รู้ ซึ่งผมมองว่ามันค่าใช้จ่ายมันไม่เยอะอะ
ประมาณเท่า
สี่ร้อยห้าร้อยบาทเองครับ
สี่ร้อยห้าร้อยบาทอื
นะครับ ชาวบงชาวบ้านผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเป็นพันๆยังมีได้เลย
ม นะ
นะครับอันนี้ตัวหนึ่งใช้ได้ตั้งสิบปี
จริงครับ ครับอ่า
ห้าร้อยบาทเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวไม่นิดเดียวนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
ซึ่งก็มองว่ามันก็มันน่าจะจะจับต้องได้นะครับ ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร
อืม
ก็คือการเตือน
โอเคตรวจแล้วเตือนแล้วครับ
นะ เตือนสุดสุดท้ายก็คือ เอ่อเตรียมตัว
อ่า
เตรียมตัว เพราะฉะนั้นพวกเราเองจะต้องต้องรู้รู้เลยว่าเราจะ วางแผนหรือเตรียมตัวหนีไฟยังไง
ครับ
อ่านะครับ อย่างเวียงป่าเป้าเนี่ย เคสเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า มันมีเคสที่น่าน่าสนใจซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มอง จริงๆตาย สิบเจ็ด คนแต่รอด ยี่สิบเอ็ด <coughs> คืนนั้นน่ะนอนอยู่ สามสิบแปด เด็กนักเรียนน่ะนอนอยู่สามสิบแปด
ครับ
รอด ยี่สิบเอ็ด รอดยังไง อ่า
อ่าก็น่ามา
อันนี้คือ keyword เลย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งสำคัญมากเลยก็คือว่า ตึกเนี้ยสองชั้น ข้างล่างติดเหล็กดัดหมดเลย
อ้าว
ข้างบนเนี่ยโชคดีมากเลย ไม่มีเหล็กดัด
ครับ
แล้วเด็กที่บอกผูกเชือกลูกเสือแล้วห้อยตัวลงมาเนี่ยเห็นไหมห้อยห้อยมาจากหน้าต่าง คุณครูอีกใช้ผ้าห้อยลงมานะ อีกห้องหนึ่ง สองห้องเนี่ยตรงชั้นสองเนี่ยใช้เชือกห้อยตัวลงมา ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยออกมาจากทางหน้าต่างทุกชีวิตเลย
อืม
นั่นแหละ
อย่างนี้พี่หมายความว่าก็แสดงว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทุกบ้านทุกครอบครัว
อืม
ก็ควรจะมีการซ้อม
ต้อง
หรือมีการเตรียม
ต้องเตรียมเลยจะกระโดดหน้าต่างไหน
นัดแนะกันเลยเกิดเหตุ อ่าไป
ต้องคิดเลยลงหน้าต่างใช
อพยพทางไหน
่
ใช่ไหมครับแล้วมีแล้วมีอาจจะมีเครื่องมือเตรียมไว้อะไรไว้เกิดเหตุ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เชือกอะไรต่างๆนะมีบันดงบันไดอะไรใช่ใช่
ใช่ไหมครับอาจจะมีเชือกมีไฟฉายมีอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับอ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นบาง บางครั้งเรามีหน้าต่าง เอ่อ เต็มเลยนะครับ แต่บางทีว่าหน้าต่างบางอันกระโดดลงไป โอ้โห เจอขอบประตูรั้วบ้าน ลงไปตาย
อ่าเจอเหล็กเจอเหล็กเสียบ
เจอเหล็กแหลมเสียบตาย แล้วมันต้องเลือกหน้าต่างเลยว่าจะลงหน้าต่างไหน
อ่า
ถ้าจำเป็นนะ หรือตรงนี้หน้าต่างนี้มีต้นไม้ไว้เผื่อกระโดดกอดต้นไม้ลงอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าก็ต้องซ้อมกันอะไรกันอืม
หรือก็คือว่าง่ายๆว่าส่วนใหญ่ที่เรามาเจอกันเนี่ย ก็คือถ้าไม่ได้มีการเตรียมตัวตรงนี้คือว่าก็ติดเหล็กดัดหมด การติดเหล็กดัด เหล็ก เหล็กดัดหมดเนี่ยความหมายคือไม่ได้มีการเตรียมตัว
ครับ
นั่น นั่นหมายความว่า เขาต้องลงไปที่ชั้นล่าง ซึ่งไฟมันกำลังไหม้
อาจจะเป็นอันตรายมากกว่า
มันจะอันตรายมากเลยที่ที่ที่กำลังไฟไหม้อยู่
อื ม จากจากสามข้อนี้ก็แสดงว่าพี่พี่พี่ก็เอาความรู้สามข้อเนี่ย
ใช่
เดินจากกรุงเทพเลย
ใช่ ไปบอกชาวบ้าน
เริ่มต้น ที่ไหนครับ
ที่สภาวิศวกร
สภาวิศวกรตรง
ตึกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ตรงซอยเทียมร่วมมิตรใช่ไหมครับ
อ่า ซอยวัดไอ้วัดเทพลีลา
วัดเทพลีลาอ๋อวัดเทพลีลาใช่ไหมครับแล้วเดินไปเรื่อยๆแล้วเราเดินเจอที่ไหนเจอชุมชนไหน
ใช่ใช่ใช่ เดินไปเลย เจออบตแล้วก็แวะอบตยี่สิบกว่าแห่ง
อ่า
อบตเทศบาลแล้วไปเขาก็งงๆนะว่า
กระจายให้ความรู้อืม
ใช่ใช่เราก็บอกว่าเออถ้าเกิดเราขับรถมาเขาคงไม่อยากฟังเรา <laughs> เราเดินมาเราบอกเราเดินมาเขาก็เออเฮ้ยเดินมาบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญว่า
<laughs> อุ้ย ระระยะทางเท่าไหร่พี่จากเดินนี่ไปถึงที่เดิน
เจ็ดร้อยห้าสิบกิโล
เจ็ดร้อยห้าสิบกิโล
ใช่ใช่คุณหนุ่มก็ไปเดินเป็นร้อยกิโลนะ
ระระยะ ผมไปเดินอยู่ประมาณสามวัน นะแล้วตอนตอน
ร้อยกว่าโลเลยนะวันละสามวัน
ตอน วันมันใช้เวลาทั้งหมดเลยฮะทั้งทั้งหมดกี่วันที่พี่เดินนะ
เออยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้าวัน
ใช่
จากกรุงเทพใช่ไหมครับค่ำไหนก็นอนนั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ความรู้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็หาที่พักไป
เอ้ยพี่ทำก่อนพี่ตูนด้วยใช่ไหมครับ
อ่าทำพี่พี่ตูนลงบางสะพานนะผมก็ขึ้น
คืนเนี่ย
กรุงเทพบางเป้า
<laughs> สวัสดีอะไร
ช่วงเดียวกันเลย
ช่วงเดียวกันไล่ๆกันใช่ไหมครับอ่า
ท่าน ตูนวิ่งรอบแรกที่วิ่งจากกรุงเทพไปบางสะพาน
ครับ อ๋อ
สี่ร้อยกิโล
โอเคครับ
ตูนแค่สี่ร้อยเราเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ <laughs> คนนี้คนนี้ระหว่างที่พี่ไปเนี่ยพี่พี่พี่มองว่าโอเคเนี่ยมันผ่านมาประมาณสักตอนนั้นปีห้าเก้าใช่ไหมครับเอ้แต่พี่พี่เริ่มเดินปีอะไรอะครับ
ครับครับ ปีห้าเก้าแหละปลายปีเลยเอาเลือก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 ฤดูหนาว
ปีห้าเก้าอ๋อปลายปีอ๋อพอเกิดเหตุปั๊บใช่ไหมฮะโอเค
เกิดเหตุปั๊บเราเริ่มวางแผนแล้วก็เตรียมการก็สี่ห้าเดือนเราก็รู้ว่าเออปลายปีมันจะเย็นหน่อยจะได้เดินได้ได้สะดวก
ครับ เย็นหน่อยเดินอ่าแล้วณวันนี้เนี่ยที่ที่พี่มองว่าที่พี่รณรงค์เรื่องนี้มาเนี่ยถ้าจะเรียกว่าเท่าที่ผมรู้พี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาตลอดเลย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรียนโทเรียนอะไรมาก็ก็ศึกษามาทางด้านนี้โดยตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับครับเรื่องพวกนี้ใช่ใช่ใช่
พี่คิดว่าจนถึงณวันนี้เลยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมครับเกี่ยวกับการ การการการระมัดระวังตัว
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดเหตุ
ครับ ครับ
อัคคีภัยในบ้านเรา
ครับผมก็เชื่อว่า จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยแล้วก็การตื่นตัวการสนใจของวิศวกรเนี่ยผมผมเชื่อว่าก้าวหน้าไป ขั้นหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ถึง
อื ม
ถึงถึงจุดสุดท้ายที่ที่ตั้งตั้งใจนะครับขั้นหนึ่งความหมายคืออะไรคือพวกวิศวกรพวกเราเนี่ยรู้จัก
ครับ
smoke alarm มากขึ้นแล้วสนใจมากขึ้นแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีวิศวกรอาสา หลายร้อยคนนะครับที่
ครับ
<laughs> ไปทำงานทางด้านนี้ไปติดตั้งไปช่วยชาวบ้าน
อ่า
ติดตั้ง มีสมาคม ผู้ตรวจสอบอาคารมีนาย มูลนิธินายช่างไทยใจอาสา
ครับ
วิศวกรอาสาของสภาวิศวกรวิศวกรอาสาของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ครับ
ไปก็ก็เริ่มเอาไอ้ตัว smoke alarm เนี่ยเข้าไปแนะนำชาวบ้าน
อ่า
จากจากไม่ไม่กี่คนวงแคบๆตอนนี้มันเริ่มกว้างขึ้น
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง ซึ่งก็ความรู้ตรงนี้ก็ก็ไปถึงชาวบ้านระดับหนึ่ง
ครับ
อ่า
เพราะผมสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมสังเกตว่าโอเคเราก็ยังเห็นมีเหตุเพลิงไหม้อยู่เป็นระยะระยะ
ใช่ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตที่มีความแตกต่างจากอดีตชัดเจนมากๆเลยเราควบคุมเพลิงได้เร็วขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ยกเว้นยกเว้นพวกอาอาจจะได้ยินข่าวบ้างโรงงานที่เป็นโรงงานเก่าๆอ่ะอันนั้นโอเคอาจจะความเสียหายรุนแรงใช่ไหมครับแต่ก็เป็นพวกตัวอาคารตัวห้างเนี่ยผมสังเกตเกิดเหตุก็ได้ยินข่าวเป็นระยะแต่เขาสามารถ
ครับครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ดีขึ้น
จำกัดพื้นที่ความเสียหายโซนแล้วก็ลดจำนวนความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งทางด้านชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็ทางด้านทรัพย์สินได้ได้ได้ดีกว่าเดิมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คงเป็นเพราะตัวสามต่ออย่างที่พี่บอก
ก็จริงๆสามตอนเราคงเป็นเน้นในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ฮะฮะ
ซึ่งซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยได้มีมีการการเก็บข้อมูลสถิติที่ชัดเจนที่จะบอกว่านะเอ้ยมัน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 มาจากเรื่องนี้นะครับก็เราก็
มันมีขึ้น
มองมองว่าตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของการเรียนรู้ยังถามว่า ตอนเนี้ย ถ้าถามผมเนี่ย จุดสุดท้ายที่เราต้องการคืออะไรจุดสุดท้ายของผมเนี่ยก็คือทุกบ้านมี smoke alarm
ครับ
ติดตั้ง ที่โถงชั้นสองหน้าห้องนอนเราเนี่ยหนึ่งตัว
อืม
ทุกบ้านทุกหลัง
อันนี้สามารถทำเป็นกฎหมายได้ไหมพี่
คือกฎหมายเรามีการพูดคุยกันที่กรมโยธา
อ่า
มีการพูดคุยกันแต่ว่ากรรมการ หลายท่านก็มองว่าไปเช็คในในหลายประเทศก็ยังเป็น มีทั้งบังคับมีทั้ง
อ
ไม่ได้บังคับคือเป็นการอาสาเป็นเป็นสมัครใจมากกว่า
ืม ครับ
ก็เลยคิดว่าก็ก็เดินไปแบบสมัครใจเพราะกฎหมายบังคับเนี่ยมันก็มันอาจจะ เกิดอะไรอ่ะ
โอเค
กระแสว่าติดไปเพื่อให้ถูกกฎหมายแล้วเขาก็ไม่ดูแลอุปกรณ์อยู่ดีอยากให้คนมีความรู้แล้วก็ตระหนักว่าไอ้ตัวอุปกรณ์นี้มันสำคัญให้ซื้อมาติดเอง
อืม
ก็เลยคิดว่า อยากอยากจะให้คนเห็นความสำคัญก่อน
ครับ
เพราะถ้ากฎหมายบังคับเขาก็จะติดติดไปอย่างนั้นแหละเขาโดยไม่ได้ใส่ใจอยู่ดีก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
อืม โอเค สุดท้ายแล้วพี่ก็เลยมองว่ามันก็คงต้องใช้วิธีการรณรงค์การให้ความรู้เพื่อที่จะให้เกิดสำนึก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับสำนึกทางด้านความปลอดภัย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับอันนี้สำคัญสำคัญมากๆเลย
อันนี้คือสำคัญต้องต้องต้องเข้าใจตรงนี้อันนี้คือจุดสูงสุดซึ่งเมื่อไหร่มันจะทำ
ใช่ไหมครับ เนาะ ผมผมผมก็ยังแปลกใจว่าคนคนชอบคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไกลตัว
ไอตัว
แต่จริงๆแล้วเราก็เห็นว่ามันก็เกิดเหตุแทบจะทุกวันน่ะ
ใช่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 หลังจากเวียงป่าเป้าอีกในปีนั้นน่ะสามสามสี่เคสเหมือนกันหมดเลย
ไม่แทบจะไม่มีเว้น เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ในบ้าน
อื
นะครับไม่ว่าที่
ม
หมู่บ้านซื่อตรงเสียชีวิตไปสามราย นะครับตรงนวินซอยเก้าสิบเก้าเสียชีวิตไปห้ารายเหล็กดัดหมดเลย คือตอที่สามหายไปตอเตรียมตัวเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องความสูญเสียซึ่งสามารถสามารถ
ใกล้ๆกันหมดเลย ครับ มันมันเตรียมตัวได้
ซึ่งสามารถสามารถดูแลสามารถจัดการได้ไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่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  อันนี้ก็อยากจะสื่อสารไป
โอเคงั้น ได้คนนี้โอเคครับก็
อืม
อยากให้พี่ฝาก
อืม
ถึงผู้รับฟังหน่อยว่าในมุมมองของพี่เนี่ยว่าอยากให้ตระหนักรับรู้แล้วก็จะต้องจะต้องทำอะไรบ้างครับที่ให้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมีความเราจะสามารถดูแลแล้วก็จัดการกับมันได้เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียที่มากไปกว่านี้
ครับ ครับจริงๆแล้วเราก็พูดมาเยอะแล้วเกี่ยวกับหน่วยเล็กที่สุดก็คือบ้านนะครับก็คือสามตอที่เราคุยกันอันนี้อีกส่วนหนึ่งก็คืองานวิศวกรรมงานที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยก็คือ เป็นพวกกลุ่มอาคารที่ขนาดใหญ่ที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็ ก็ ดีดีขึ้นพอสมควรนะครับเรามีวิศวกรที่มาทำงานเฉพาะทางเนี่ยมากขึ้นนะครับเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยก็มีผมก็ดิ้นดิ้นของผมอยู่คนเดียว
นั่นเลย <laughs> ผมผมจะบอกพี่พี่พี่นี่มาก่อนคนอื่นเขาเป็นสิบปีแล้วครับ
<laughs> นะครับร้อง จนสุดท้ายตอน อ่า อ่าก็ใช่อุตส่าห์ไปนั่งเรียนด้วยนะครับแล้วก็ถือว่า
ค่ะอ่าฮะ
ตอนที่ตั้งตั้งเป้าที่ไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรื่อง Fire Protection Engineering เนี่ย ก็ตั้งใจอย่างอย่างยิ่งเลยนะกลับมาจะต้องมา มามาสอน
อื ม
ผมจะเตรียม PowerPoint เตรียมอะไรคือไปเก็บข้อมูลเลยคือไหนๆเสียเวลาไปเรียน นะครับแล้วก็เสียเงินไปเรียนด้วย ข้อมูลตรงนี้ต้องกลับมาถึงวิศวกรไทยตอนนั้นก็เราก็ active เป็นวิทยากรอยู่ที่สมาคมหลายแห่ง ก็เลยคิดว่าก็กลับมาก็เอามาสอน เอามาเปิดหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
นะวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัยตอนนี้ก็มีหลายสิบรุ่นละ
อ่า
มันก็ก็จะมีคนที่มาทำงานเฉพาะทางมากขึ้น ผมก็เชื่อว่า ใน ผลโดยตรงมันก็คือมีคนไปอยู่ในหน่วยงานต่างๆจำนวนมากที่ทำงานไม่ว่างานออกแบบงานตรวจสอบนะครับงานดูแลรักษาซ่อมบำรุงอะไรต่างๆระบบพวกนี้ก็ต้องการการ บุคลากรเหล่านี้ที่เข้าไปคอยจัดการ
ครับ
ให้เกิดความปลอดภัยในสถานประกอบการ
ครับ
ผมฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทุกท่านครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่พี่พิชยะทำมาเนี่ยพี่พิชยะมองเรื่องพวกนี้เนี่ยล่วงหน้าไปร่วมยี่สิบปีแล้วครับณวันที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวระบบนี้เนี่ยแทบจะไม่ให้ไม่มีใครให้ความสนใจเลย แต่ณปัจจุบันภาพที่เราเห็น ก็คือ หลายๆอาคารทุกอย่างก็จะมีพวกระบบพวกนี้ป้องกันแล้วก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือพี่พิชยะเนี่ยแหละครับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไม่มีไม่มี พี่ที่เน้น ที่ไปไปบุกเบิกไปนำทุกวันนี้บ้านเราก็อาจจะมีความสูญเสียจากสิ่งต่างๆเหล่านี้จากเหตุเพลิงไหม้ที่มากขึ้นกว่านี้นะครับก็อย่างนั้นไงวันนี้
ครับ
ขอบคุณพี่พิชยะในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ที่พี่ได้ทำให้กับสังคมแล้วก็แล้วก็บ้านเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำให้เกิดการลดความสูญเสียลงแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นและในอนาคตมันก็จะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ยินดีครับ ครับ ครับ โอเค
นะครับ
ได้
ขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหนุ่มครับขอบคุณเทมก้าด้วยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ